ขอบคุณนะครับพี่น้อง ครับสำหรับเรื่องนี้ก็มาพอผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกของคนเลี้ยงควายนะครับ ครับพาพี่น้องครับมา ตกกานะครับ หรือว่ามาหว่านกล้านะครับนี่ครับมาเบิ่งเขาครับ เขากำลัง แตกนะครับ แตกหักนะครับ กำลังดีนะครับ นี่เป็น นะครับนี่ครับกำลังแตก นะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ครับ สำหรับแปลง แรกนะครับ เป็นกข6ต้นเตี้ยน่าน59เบอร์18รวงยาวนะครับ ตัวนี้ใส่เมล็ดพันธุ์3โลนะครับ ส่วนแปลงที่จะว่านอยู่นี่คือ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นะครับ อันนี้โอบไว้3 มือนะครับ นี่ครับหลังจากที่ ปั่นไปแล้ววัง ช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแลงนะครับก็ ดินก็กำลังกามพอดีนะครับ กะชะมี หน้ามันพอดีโพดนะครับ บ่ได้สูบใส่นะครับทั้งกลางก็อาจจะ เงี้ยจักหน่อยนะครับก็ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าตกเพื่อเหลือเพื่อขาดไปแล้วนะครับ สำหรับให้นี่จะ หว่านผ่ากลางรอบหนึ่งนะครับ ผ่ากลางรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทางกลางยานเพิ่นบ่ขึ้นนะครับ มันให้ใหญ่จักหน่อย นะครับเอาเก็บออกก่อนนะครับ ก็จะเอา ให้มันเบิดเลยแหละครับ5 โลนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าอยากได้กล้ากีบก็4 โลนะครับ สำหรับแปลงนี้ กระตก ทีจักหน่อยนะครับ เพื่อ ให้มันถอนง่ายนะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ ทำการหว่านกล้านะครับ ตะเวนก็ค่อยพอดีนะครับ โอ้ให้นี่พอดีครับ นี่ครับแต่พอดีน้ำจะอยู่มากนี่ครับกำลังดี แต่ของผมทางกลางอยาก ขาดน้ำจักหน่อยนะครับ ดีเนี่ยแต่ว่า นกบัวหลาย นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะมา บอกสูตรนะครับ สูตรตกกา อากาศท้อนง่ายนะครับ รอบแรกเอาบางๆก่อนนะครับ บางๆก่อน รอบสองเขาจะไปมาซ้ำนะครับ เน้นที่นะครับเน้นที่ เพราะว่า จะได้ถอนง่ายครับ เน้นถี่นิดนึง ไม่ใช่ถี่แรงนะครับ พอดีของ หว่าน หรือว่าตกกา น้ำหน่อยนะครับ เท่ากับเห็นเม็ดมันนะครับ มันก็จะควบคุมได้นะครับความถี่ห่าง นะครับพอเสียเพิ่นก็จะบ่มีน้ำนะครับ คือเอาง่ายๆ ให้เขาจมดินจังหน่อยโอเคใส่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาฟู่น้ำ หรือว่าฟู่ดิน นะครับมันก็จะบ่เกิดหรือว่า เกิดสะนะครับนกหนูก็จะกินก่อน ใช้เมล็ดพันธุ์5 กิโลนะครับ สำหรับแปลงนี้ครับ